สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดกู้นะคะ มาขอโชคขอลาภกับพระนางเรือล่มนะคะงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะสืบเนื่องจากงวดที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม พระนางเรือล่มก็ได้ให้โชค เก้าแปด นะคะคุณผู้ชมถ้าใครถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่ได้ชมคลิปงวดที่ผ่านมาก็คงจะโชคดีกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่องวดนี้เลยนะคะ กุมารเต็มไปหมดเลยนะคะขออนุญาตนะคะ วันนี้มาขอโชคขอลาภนะคะ ตรงจุดนี้เหมือนจะมองเห็นตัวเลขด้วยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเข้าไปไม่ได้นะคะเป็นกุมาร อยู่นะคะ เห็นกันไหมคะ เดี๋ยวจะซูมเข้ามาใกล้ๆ ศูนย์สาม
อืม
เอฟ ซี ทางบ้านมองเห็นตัวเลขเหมือนกันกับแอดมินไหมคะ ถ้ามองเห็นเลขก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ศูนย์สามตัวใหญ่มากเลยนะคะ หรือ เอฟ ซี ทางบ้านจะมองเห็นตัวเลขที่ต่างกันก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เผื่อจะได้เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ท่านอื่นด้วยนะคะ เข้าไปไม่ได้นะคะ ตรงเพราะว่านี่นะคะ ข้างล่างก็จะมีกุมาร อยู่ตรงนี้เยอะมากเลยนะคะ ต้องซูมเอานะคะ พอดีเลย เดินมายังไม่ได้รูปเลยนะคะ ปรากฏขึ้นตัวเลขเลยนะคะ ตรงนี้ตรงหางท้ายเรือนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็ พระนางเรือล่มเรือลำนี้ก็ให้โชค เก้าแปด นะคะ ถ้าใคร เอฟ ซี ท่านใดที่ได้ชมคลิปก็น่าจะโชคดีกันไปนะคะ สำหรับคลิปงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวก็จะปักลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เผื่อคุณผู้ชมอยากดูย้อนหลังค่ะ จุดนี้ก็มองเห็นเป็นเลขศูนย์สามนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปส่องจุดอื่นบ้างนะคะ ศูนย์สามตัวใหญ่มากเลยนะคะ